สรุปผลการแข่งขันแล้วก็สรุปผลบทกำไรนักลงทุนของเราคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ไปด้วยกันของศึกวันลุมพินี124 ทั้งหมดใน5คู่นะครับผมจะเริ่มต้นกันที่คู่แรกเป็นสุริยันเล็กไอหมัดเคลี้ยงควายเจอกับเดโชบอบริลักษ์เลยก็แล้วกันนะครับเชื่อไหมครับว่าเลทเปิดมาราคาคู่นี้เนี่ยย้ำนะครับก่อนกรรมการสับมือชกเนี่ยเดโชเป็นต่อ2-1เลยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเลทมาเสมออยู่ใครต่อรองหรืออยู่ที่เดโชเป็นต่ออยู่ที่ 5-4 นิดๆนะครับหรือเสมอใครต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก่อนชกก่อนสับมือชกเนี่ยเปลี่ยนเป็นต่อให้เดโชเป็นต่ออยู่ที่ 2-1 เลยนะครับและก็ค่อยๆขยับตามรูปเกมทรงมวยไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะไหลไปอยู่ทางด้านของเดโชหมดเลยครับก่อนจบยก2ไปเนี่ยเดโชเป็นต่อแบบขาลุกขาลอยเลย51 21 31อะไรแบบนี้แหละครับ เดโชเนี่ยเกมนี้เนี่ยเปิดเกมมาปักหลักสู้ไม่ถอยเลยทำเอาสุริยันเล็กเนี่ยเข้าไม่ถึงตัวเลยยก1และยก2นะครับคือเจ้าสุริยันเล็กจะเข้ามาก็โดนดักด้วยศอกโดนเตะด้วยขาแข้งที่ยาวๆก่อนโดนเตะดักด้วยลูกเตะพับนอกพับในทำเอาเจ้าสุริยันเล็กเนี่ยมีเป๋มีเอียงมีเซให้เห็นอยู่เหมือนกันเลยนะครับจบยก2ไปเนี่ยบอกเลยครับว่าราคาข้ามไปอยู่ทางด้านของเดโชหมดเลย ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามแฟนๆบัตรมวยนี้นะยก1ยก2เนี่ยมองใครชนะแฟนๆเพราะว่ายก3เนี่ยสุริยันเล็กเนี่ยมาได้2นับคืนแต่ก็เสียนับให้เดโชไป1นับเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดเนี่ยคณะกรรมการทั้ง3ท่านรวมคะแนนออกมามัดคะแนนรวมกันออกมาเนี่ยให้สุริยันเล็กไอหมัดเคลี้ยงควายเนี่ยที่เอาชนะคะแนนเจ้าเดโชแบบเอกฉันท์เลยคู่นี้แฟนหมัดมวยมองแบบไหนมองยังไงเพราะว่ากรรมการให้สุริยันเล็กชนะไปแบบเอกฉันท์เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมียกใดยกหนึ่งนะครับหรือไม่ก็1และ2เนี่ยจะต้องมีคะแนนที่เป็นของเจ้าสุริยันเล็กที่ชนะนะครับหรือไม่ก็ชนะทั้งยก1และยก2เลยถูกไหมครับแต่ส่วนตัวผมนะยก1และยก2เนี่ยที่ผมวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยเพราะว่าสุริยันเล็กเนี่ยมีเป๋มีเอียงให้เห็นเพราะว่าโดนเดโชเนี่ยเตะพับนอกพับในเห็นอยู่ถ้าใครนั่งดูสดอยู่จะเห็นว่าสุริยันเล็กเนี่ยก่อนที่เขาจะมาขึ้นยก3มาไล่บี้ไล่นับได้คืนเนี่ยเขาเจ็บขาซ้ายนะครับเพราะว่าโดนเดโชบอลแบล็กเตะสับขาไปเนี่ยนะครับถ้าใครดูอยู่เนี่ยจะเข้าใจจังหวะที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังอยู่ครับอยากจะให้แฟนๆคอมเมนต์หมัดมวยในนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับว่าเห็นไปในทางทิศทางไหนนะครับแล้วก็มาต่อกันที่คู่ของยอดอุดร BS มวยไทยเจอกับก้องบุรพานะครับอย่างที่บอกครับถ้าใครตามผมมาตลอดนะครับว่าจะรู้ได้เลยนะครับว่าผมบอกเลยนะครับว่ามวยคู่นี้ผมมันไม่เห็นด้วยกับไอราคาที่โต๊ะเปิดมาให้ก้องเป็นต่อ 2-1 เพราะว่ายอดอุดรเนี่ยตอนที่ผมนั่งดูวิเคราะห์อาวุธนักมวยของทั้งคู่เนี่ยผมเห็นว่าอาวุธของยอดอุดรเนี่ยแม่นกว่าค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้ผมนั่งวิเคราะห์อยู่นะผมวิเคราะห์นานนะวิเคราะห์มวยแต่ละคู่ 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่เห็นละเอียดนะครับ ผมเห็นแล้วยังไงยังไงเนี่ยจังหวะที่คู่นี้เนี่ยมันจะพลาดยังไงมันก็ต้องมีใครเสียนับแหละนะครับตอนที่ผมนั่งวิเคราะห์อยู่ผมว่ายังไงกล้องก็ต้องโดนก่อนแน่ๆเพราะว่ากล้องน่ะมีจังหวะเข้าหลุดเข้าหลวมบ่อยนะครับตอนชกกับขุนศึกนะเท่าที่ผมเห็นนะตามคาดครับเป็นยอดอุดรนะครับที่ กดหมัดซ้ายสั่งตุยไปถึง3นับเลยได้ เรียกนับมาได้ถึง3นับเลยในยกแรกนะครับมีทั้งเรียกนับมาจากการชิงออกในจังหวะแรกและได้มาจากการดักจังหวะ2เห็นไหมครับว่าที่ได้มาเนี่ยจากการหลวมของก้องบุรพาทั้งนั้นเลยนะครับล่อไปถึง3นับรับโบนัสไปแบบหวานๆเจี๊ยบจากบิ๊กบอสชาตรีเลยนะครับและคู่นี้ครับถ้าใครดูไลฟ์สดผมอยู่นะหวานทั้งต่ำและก็หวานทั้งรองนะครับบอกเลยนะครับต่อมาเป็นแมมมอสสอสละชีพเจอกับเอมุยนะครับเปิดเกมมาเนี่ยเป็นแมมมอสนะครับที่ทำผมตกใจอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหแบบกดหมัดขวาส่งเอมุยนั่งพับเพียบกรรมการวิ่งนับ8ผมคิดในใจนะเอ้ยที่ผมบอกว่าผมข้องใจน้องเนี่ยน้องเขาพัฒนาขึ้นมาไวจริงวะหรือเป็นฤทธิเดชวะที่ต่อยได้ต่ำกว่ามาตรฐานผมคิดอย่างนี้นะทำไมน้องมันไวจังวะตอนชกอยู่กับสตังทองโชห้าพยัคฆ์ทำไมน้องหลุดน้องหลวมบ่อยกว่านี้วะทำไมมาชกกับฤทธิเดชเก่งขึ้นไวในพริบตาพอผมเห็นน้องกดหมัดขวาเพียงแค่นั้นแหละครับผมหายข้องใจไปเลยผมไม่ข้องใจเลยนะแต่ก็มีเซอร์ไพรส์ผมในต่อมาไม่นานครับเป็นแมมมอสสอสละชีพครับที่ได้นับ8แล้วก็รับอย่างเดียวเจอเจ้าเอมุยเนี่ยโหมบุกเข้าใส่วิ่งเข้าใส่นู่นนี่นั่นโอ้ยเกือบตุยครับถ้าไม่ได้นับ8ค้ำไว้เนี่ยนะผมบอกเลยว่าเรียบร้อยคู่นี้ผมก็ให้เข้านะแต่ผมไม่ค่อยภูมิใจสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างขาดเกินนะครับ ต่อมาเป็นพญาครุฑเจอกับก้องโพชัยนะครับคู่นี้ เกือบไม่รอดเหมือนกันพญาครุฑนะครับเนี่ยแหละครับถ้าไม่ได้ศอกลูกนั้นน่ะช่วยไว้นะผมบอกเลยรูปเกมอาวุธมวยเนี่ยเป็นรองทางด้านของก้องโพชัยเลยนะครับเพราะว่ายก2เนี่ยก้องโพชัยมีบทมีเบียดมีสีเตะซ้ายต่อยซ้ายทำเอาเจ้าพญาครุฑเนี่ยหน้าหลุดหน้าลอยหน้าหงายหน้าพงำไปหลายดอกอยู่เหมือนกันแต่พอยก3ก้องโพชัยย่ามใจบุกเพลินไปหน่อยพลาดโดนศอกนิดเดียวครับเลยทำให้แพ้คะแนนไปคู่นี้อย่างที่บอกนะผมให้ถูกนะแต่ผมไม่ภูมิใจเพราะว่าเลทอ่ะมันเปิดขาดเกินเพราะว่าผมได้บอกไปแล้วว่าก่อนเกมการชกตอนผมนั่งวิเคราะห์อยู่มวยมันไม่ได้ขาดขนาดนั้นเห็นไหมครับถ้ามวยมันขาดอ่ะยก2อ่ะพญาครุฑไม่โดนก้องโพชัยต่อยหน้าหลุดหน้าลอยหน้าหงายหน้าพงำขนาดนั้นนะครับอันนี้คือเหตุผลที่ผมชอบทักท้วงราคาเรทการต่อรองนะครับและต่อมาเป็นอลาวดีลามาสนอฟเจอกับเดินชนอันนี้ก็เดินชนสมชื่อจริงๆนะครับเดินไปชนกำปั้นของอลาวดีลามาสนอฟนะครับทำให้แพ้น็อกไปนะครับแต่ลูกเกมเนี่ยจังหวะที่อลาวดีเดินเข้ามาเนี่ยก็โดนจังหวะฝีมือของเดินชนให้เห็นอยู่เหมือนกันนะมีหน้าหลุดหน้าลอยหน้าหงายหน้าพงำมีเป๋มีเอียงเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าอลาวดีนะครับแต่ก็ว่าแหละครับกระดูกมวยเป็นรองทางด้านของอลาวดีเยอะนะครับอลาวดีเนี่ยเจอทั้งเพชรนงเจอทั้งน้องโอเจอทั้งกัปปิตันนะครับพวกกระดูกมวยพวกนี้นะครับมันช่วยเจ้าอลาวดีได้นะครับเป็นเจ้าอลาวดีนะครับที่ชนะน็อกเดินชนไปนะครับ เอาใหม่ครับเดินชนนะครับนักมวยตัวใหญ่ในไทยเนี่ยหาคู่ซ้อมหาคู่ชกยากนะครับพี่เชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่าน้องย้ายมาอยู่กับเมดี้ซาตูเนี่ยน้องจะมีคู่ชกตัวใหญ่อย่างฝรั่งรัสเซียอะไรพวกนี้เนี่ยเยอะนะครับคู่นี้ผมก็ให้ถูกนะแต่ผมไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่า rate ต่อ 2-1 นะครับถ้า rate แพงๆเนี่ยผมไม่ค่อยภูมิใจนะครับเพราะมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วนะครับแล้วเพื่อนๆพี่แฟนมวยนี้นะครับคิดยังไงบวกกันไหมชอบคลิปผมไหมถ้าชอบคลิปผมคอมเมนต์ให้หน่อยครับใครเข้ามาดูคลิปผมเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับฝากกดไลค์ให้หน่อยถ้าไม่กดไลค์ให้หน่อยเวลาผมนำคลิปใหม่ๆไป AI จะไม่นำคลิปใหม่ๆส่งคลิปใหม่ๆไปให้เพื่อนๆพี่ถึงหน้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเข้ามาดูคลิปถ้าอยากเจอคลิปผมอีกเนี่ยกดไลค์ไว้ถ้าไม่กดไลค์ก็กดคอมเมนต์ไว้ถ้าไม่กดคอมเมนต์ก็กดติดตามไว้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าไม่กดไว้สักอย่างเลยเวลาผมนำคลิปใหม่ๆไปเนี่ย AI มันจะไม่นำคลิปผมไปส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ